มาดูประเด็นในต่างประเทศนะคะตอนนี้ทางการซิมบับเวค่ะได้เร่งตามหาคนร้ายที่ก่อเหตุวางยาช้างป่าหกสิบตัวในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะคะซึ่งตอนนี้ตายไปแล้วยี่สิบสามตัวค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมน้ำและสภาพภูมิอากาศแห่งประเทศซิมบับเวเปิดเผยนะคะว่านับตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาช้างป่าเกือบหกสิบตัวในอุทยานแห่งชาติวังเกถูกวางยาพิษนะคะด้วยสารพิษไซยาไนด์โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่งพบซากช้างป่าตายไปยี่สิบสามตัวซึ่งบางตัวถูกตัดงาไปด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์ในอุทยานเชื่อว่าผู้ก่อเหตุนั้นจงใจลอบฆ่าช้างป่าเพื่อนำงานั้นไปขายโดยนำสารไซยาไนด์ใส่ลงไปในแหล่งน้ำของช้างส่งผลให้ช้างป่าในอุทยานล้มตายหลายสิบตัวในเวลาอันรวดเร็วซึ่งการฆ่าสัตว์ป่าด้วยสารไซยาไนด์เริ่มแพร่หลายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะเจ้าหน้าที่ยอมรับว่าการล่าสัตว์ด้วยวิธีดังกล่าวยากต่อการรับมือเนื่องจากอุทยานมีแหล่งน้ำและแหล่งอาหารสัตว์เป็นจำนวนมากทำให้ผู้กระทำผิดมักจะเล็ดรอดสายตาของเจ้าหน้าที่ค่ะ กลุ่มอนุรักษ์ช้างนะคะระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีช้างกว่า สามร้อย ตัวถูกวางยาตายค่ะในอุทยานแห่งนี้ขณะที่รัฐบาลไม่สามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีได้เลยนะคะอีกทั้งสารไซยาไนด์หาได้ง่ายมากในซิมบับเวค่ะ แม้ว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์อุทยานแห่งชาติจะเพิ่มความเข้มงวดและมีอุปกรณ์ในการสอดส่องจำนวนมากแต่เหตุลักลอบฆ่าสัตว์ในพื้นที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะคะสิงโตชื่อดังอย่างเซซิลค่ะเพิ่งถูกลอบฆ่าโดยทันตแพทย์ชาวอเมริกันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ